สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมมิสเตอร์พีเคจาก พี เค News นะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของโควิด สิบเก้า นะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือวันอาทิตย์นี้นี่เองนะครับ ครับวันนี้นะครับผมได้รับข้อมูลจากสำนักงานสคบหรือว่ากรมควบคุมโรคนะครับ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ครับวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับทั้งหมด เก้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายนะครับแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะครับก็คือกรณีที่ทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก ราย แล้วก็ในเรือนจำบวกขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสาม รายนะครับก็จะบวกกันนะครับก็จะเป็น เก้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายนั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูที่สถิติผู้ป่วยสะสมนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้นะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะครับ สามแสนเจ็ดพันห้าร้อยแปด รายนะครับนี่ก็ยังยอดยังพุ่งอยู่แล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สถิติผู้ป่วยแล้วหายนะครับแล้วได้กลับบ้านในวันนี้นะครับมียอดทั้งหมด สี่พันห้าสิบสาม รายนะครับก็ขอขอบคุณทีมงานแพทย์นะครับที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็ได้ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ผู้ป่วยนั้นหายและได้กลับบ้านสู่อ้อมอกของครอบครัวนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สถิติผู้ป่วยที่หายแล้วได้กลับบ้านสะสมนะครับทั้งหมด สองแสนสองหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า รายนะครับก็ยังก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าบวกลบคูณหารกันนะครับระหว่างผู้ป่วยสะสม สามแสน นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่หายแล้วสะสมเนี่ย สองแสนสอง เนี่ยก็ยังถือว่าอ่า ไม่เยอะนะครับยอดก็ยังเหลืออยู่สี่แสนกว่านะครับก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับในการสู้ชีวิตหรือว่าสู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ สถิติผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้นะครับทั้งหมด แปดสิบหก รายนะครับโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ พี เค News นะครับก็ขอ เป็นกำลังใจนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังติดเชื้อโควิดอยู่แล้วก็ ที่ ที่กำลังป่วยอยู่นะครับแล้วก็ดีใจกับคนที่หายป่วยและได้กลับบ้านสู่อ้อมอกของครอบครัวนะครับนี่ก็คือข้อมูลจากสำนักงานสคบหรือว่ากรมควบคุมโรคของ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์พีเคจาก พี เค News นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ